มาเปลี่ยนสีตารูปคอสเพลย์ใน ibisPaint กันค่ะ ตัวละครที่เรา cos นะคะก็จะเป็นชินกุจากเรื่อง rozen maiden น้องเป็นตุ๊กตาที่มีตาสีฟ้า รูปนี้เป็นรูปที่เรา cos ชินกุ ซึ่งผ่าน FaceApp มาแล้วนะคะ ก็อาจจะดูดีกว่าตัวจริงนิดนึง วิธีแรกเราก็จะทำใน layer ภาพเลยนะคะ ให้ทุกคนหา brush เปลี่ยนสีหนึ่ง เลือกสีที่ต้องการได้เลย ของเราจะใช้เป็นสีฟ้า แล้วก็เอามาระบายได้เลยค่ะ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่เร็วที่สุด แต่สีมันก็จะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ส่วนวิธีที่ สอง ก็เป็นวิธีที่เราแนะนำมากกว่า ก็คือเอาภาพคอนแทคเลนส์มาใส่เลย ซึ่งเอาจริงๆจะหาตามอินเทอร์เน็ตก็ได้ หรือว่าจะวาดขึ้นมาเองก็ได้ อันนี้เราวาดขึ้นมาเองนะคะ เราก็เอาคอนแทคเลนส์มาย่อ ให้ขนาดใกล้เคียงกับตาดำของเรา แล้วก็คัดลอก layer เอาคอนแทคเลนส์มาไว้ที่ตาอีกข้างหนึ่งด้วย ปรับ opacity ให้ลดลงนิดนึง แล้วเราก็ใช้ยางลบ ลบส่วนที่เกินออก ไปที่ blend mode ตรงนี้เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหน เราเลือกเป็น dot สี แล้วเราก็ค่อยมาเก็บรายละเอียด ลบส่วนที่เกินออกมา อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ใครอยากแต่งภาพเพิ่มก็สามารถเพิ่ม layer ขึ้นมา แล้วก็แต่งภาพได้ตามใจชอบเลยค่ะ ของเราก็จะมีเติมไฮไลท์จมูก เติมแก้ม เปลี่ยนสีคิ้ว เพิ่มความ dolly eye ให้นิดนึง นี่คือรูปก่อนแต่ง และนี่ก็คือรูปหลังแต่ง เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ